สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ถึงคิวของคนที่เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เกิดปีจอ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับผม ราศีที่ได้นะครับ ได้ราศีสามนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นคนที่ราศีค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับ แต่ว่าโดยพื้นดวงเนี่ย คนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนี้จะเป็นคนที่ใจบุญนะครับ ชอบทำบุญทำทานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ พื้นดวงโดยทั่วไปนะครับ คนเกิดวันวันนี้นะ ผู้หญิงผู้ชายท่านใดก็แล้วแต่ดูคลิปนี้ไปด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ พื้นดวงเนี่ยโดยทั่วไปก็เป็นคนรักพ่อรักแม่ เป็นคนกตัญญูมากๆเลยนะครับ ตรงนี้รักมากกตัญญูมากนะครับ ตรงนี้ก็ส่งผลให้คนที่เกิดวันเดือนปีเกิดนี้เป็นคนอายุยืนนะครับ อายุยืนจะสังเกตได้จากลูกศรที่ชี้ไปเลขเก้านะครับ หรือเกรดเก้าอายุยืนนะครับ คนเกิดวันนี้นะ เป็นคนใจร้อนนะครับ ตรงนี้ทำอะไรก็อย่าเอาใจออกหน้าฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับ การงานอาชีพเนี่ยโดดเด่นเลยนะครับ จะเห็นลูกศรชี้เลขหก ก็นั่นหมายถึงว่าโดดเด่นในเรื่องของงานค้าขายนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นเท่าเท่าแก่ เป็นเจ้าของกิจการนะครับ เป็นคนขายเก่งนะครับ แล้วก็อาจจะทำงานราชการก็ก็ไปได้ดีนะครับ ก็คือไปไปได้ทั้งสองแบบเลย แต่เด็ดโดดเด่นสุดเลยก็จะเป็นในเรื่องของงานค้าขายนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะ ปีที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเห็นอยู่สองปีนะ ลูกศรชี้เหมือนกันก็เป็นช่วงอายุ สี่สิบ กับ สี่สิบแปด ปีนะครับ สองปีนี้ถือว่าได้เกรด สิบสอง สูงสุดในหนึ่งรอบ สิบสอง ปีเนี่ย จะมีสองปีนี้นะครับ ที่ดีมากๆ ปีนั้นๆก็ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ได้เงินก้อนได้ลาภก้อนใหญ่นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ตรงนี้คิดอยากได้ลูกก็ได้ลูกนะครับ แล้วก็จะเปิดกิจการร้านค้าอะไรก็เป็นช่วงอายุตอนเนี้ยจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ปีที่ไม่ดีเนี่ยคือมองแล้วแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ เห็นก็เพียงแต่ว่าเกรดสามหรือราศีตัวเองนะครับ ที่ต่ำสุด ต่ำสุดในที่นี้ก็หมายถึงว่าปีนั้นก็อาจจะลำบากบ้างนะครับ แต่ว่าโดยโดยโดยสัญชาตญาณแล้วคนเกิดวันเดือนปีเกิดเนี่ยเขาชอบทำบุญนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยเขาแทบจะไม่มีอะไรที่แบบจะต้องกังวลใจเลยนะครับ เป็นคนที่เป็นเป็นที่รักนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ จะเห็นเส้นเชื่อมสีดำๆเนี่ยที่เป็นขีดแนวแนวนอนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเส้นเชื่อมแบบนี้มีเกือบจะทุกปีเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่ามีมีแต่คนรักนะครับ คนเกิดวันเดือนปีเกิดนี่นะ มีแต่คนรักคนนับหน้าถือตานะครับ เพราะว่าเป็นคนใจบุญส่งผลให้แบบกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ถือว่า ถือว่าราศี ถึงแม้ว่าจะเป็นราศีสามราศีต่ำราศีลำบากแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ลำบากสุดนะครับคนเกิดวันเดือนปีเกิดนี้ กลับกันมีแต่คนรักมีแต่คนชอบนะครับ เพราะเขาเป็นคนชอบทำบุญนะครับคนเกิดปีนี้นะ อายุก็ยืนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูปีนี้นะครับแต่ผมดูให้นะอายุสามสิบเก้า อ่า สามสิบเก้าเนี่ย ได้เกรดเก้านะครับปีนี้ถือว่าดีนะครับ มีโชคมีลาภนะครับเสี่ยงดวงได้เลยนะปีนี้นะ สามสิบเก้าถ้าพูดถึงความรักก็มีคนเข้ามาแอบรักแอบชอบนะครับหรือว่ามีคนที่คุยด้วยอยู่แล้ว คนเนี้ยถ้าเราตกลงปรงใจจะคบเขาเขาก็ถือว่าเป็นเนื้อคู่เรานะครับจะมีเส้นเชื่อมอยู่เห็นจากที่เห็นนะครับ แต่เขาอาจจะเป็นคนมีตำหนิหน่อยอ่าเป็นม่ายมีลูกติดมีครอบครัวหรือว่าเป็นคนกำพร้าอะไรเงี้ยคือก็ลองสังเกตดูได้จาก ลักษณะที่มีเส้นตัดอยู่ตรงกลางนะครับ นะครับสามเก้า สี่สิบเนี่ยดีสุดเลยปีหน้าเนี่ย ปีนี้ปีหน้าเนี่ยดีนะครับเนี่ยคนเกิดวันเดือนปีเกิดนี่นะ สี่สิบเอ็ดก็ลงมาหน่อยก็ทำบุญเยอะๆนะครับสี่สิบสองก็ขึ้นมาสี่สิบสามก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่าคนเกิดวันเดือนปีเกิดเนี่ย ถือว่าพื้นดวงเนี่ยดีมากเลยนะครับ สี่สามก็ดี สี่สี่ ก็ลงมาหน่อย นะครับแต่ก็ไม่อดไม่อยากอย่างสี่สี่เนี่ยตกเกรดสี่เนี่ย เขาหมายถึงเรื่องอาหารการกินไปไหนก็มีคน หามาให้กินนะครับมีคนรัก สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดน่าจะขึ้นเป็นขั้นบันไดไปเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับสำหรับคนเกิดวันเดือนปีเกิดนี้นะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีจอปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีนะ ราศีที่ได้ได้ราศีสามนะครับถือว่าเป็นราศีที่ต่ำ แต่ว่า เอ่อเป็นคนชอบทำบุญอ่าต่ำแต่ไม่ลำบากมากนะครับเป็นคนใจบุญชอบทำบุญนะครับ เป็นคนอายุยืนนะครับพื้นดวงโดยทั่วไปก็รักพ่อรักแม่เป็นคนใจร้อนหน่อยนะครับก็อย่าทำอะไรก็ฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับแต่เป็นคน อายุยืนแน่นอนนะครับ โดดเด่นเรื่องของงานค้าขายนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้เลยนะเนี่ยขายเก่งนะครับ ส่วนปีที่ดีที่สุดก็เป็นสี่สิบกับสี่สิบแปดนะครับ ปีที่ไม่ดีก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วดีกว่ามันแทบจะไม่ดีไม่ไม่มีเลยนะครับ ปีนี้สามสิบเก้าก็ถือว่าดีนะครับ